ได้มา130 บาท ให้มันได้แบบนี้สิวะ ลองไม่กดเทอร์โบดิ อ้าว ทำไมมันเข้าบ่อยจัง กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมขุนช้างNO.1 นะพี่นะวันนี้มากับเกม Fortune Rabbit Fortune Rabbit กระต่ายกระต่ายโดดกระโดดกระโดดต่ายหรือเปล่าวันนี้จะกระต่ายจะกระโดดหรือเปล่าวันนี้มากับทุนเท่าไหร่ไม่รู้เข้าไปดูกันเลยทุน400 บาท400 บาททุนทวนพี่ จะได้หรือเปล่านะ <coughs> หรือจะกระต่ายจะโดดเข้าป่านะ ไปกันที่เบ็ดละ5 บาทเลย ทำไมรู้สึกเกมค้างๆ จะไปรีรออะไรเปิดโทโบไปเลย เป็นไงล่ะ ก็ไอเรามันก็ทงโทโบอยู่แล้วไง เล่นมาก็เพิ่งรู้อ่ะพี่ ไปดูช่องอื่นมาไง เห็นเขาเปิดเทอร์โบมันเร็วไงไอเราก็เล่นไปช้าๆนะ เป็นไง จะคงจะเข้าดีแล้วนะ กับทุน400 บาทวันนี้ได้มา700แล้วอะครับคุ้มๆแล้วนะ เฮ้ย ขอแบบรวดเร็วแบบรวดเร็วจบรวดเร็วจบเลยได้ไหมอ่ะ จะได้หรือจะล่วงก็พูดกันไปเลย <coughs> คูณยังไงไม่รู้วันเนี้ย คูณยาวๆหน่อยดีมันคูณยังไงมันเข้าคูณยังไงครับได้16 บาทแล้วตอนเนี้ย <coughs> ไอเราก็ไม่เคยเล่นไง เฮ้ยได้50อะไรวะ <coughs> เฮ้ย ได้มา342 บาทจุด50 สตางค์อะครับ ใช่เหรอมันจะเข้าอีกอะ เอ้ยไม่มาเลยวะเอ้ยไม่ได้ลุ้นเลยไม่ได้ลุ้น ลุ้นหรือเปล่า ลองเปลี่ยนเบ็ดดูดิ เบ็ดละ8 บาทดูดิ เอ้ย ใช่เหรอไม่มาเลยเหรอเอาเบ็ดละ10ลองดูดิ จะมาก็มาให้หน่อย ขอแบบ 1,000 ได้ไหมอ่ะอยากได้ 1,000 อ่ะ แบบสีม่วงๆเข้าให้หน่อยดิ อ๋ออันนี้คือรางวัลเลยใช่ไหม30 บาทอะไรเงี้ย ขึ้นมาแล้ว56 บาท ผมต้องขอโทษด้วยนะพี่ผมไม่เคยเล่นจริงๆที่ถามอ่ะถามท่านผู้ชมเลยอ่ะ ไอ้ขุนช้างมันไม่ค่อยรู้ไงไอ้ขุนช้างโนหนึ่งไม่ค่อยรู้อ่ะ เกมมานานแล้วแต่ไม่เคยรีวิวเพิ่งหัดรีวิวอ่ะพี่ๆฝากเป็นกำลังใจด้วยนะกดไลค์กดแชร์เข้ามานะพี่นะ เป็นไง อย่าบอกนะได้90 บาท ได้มา600เลยเหรอ ทำไมมันได้เยอะกว่าเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้เข้าตั้ง50อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย กดเทอร์โบแล้วมันดีอย่างนี้เลยเหรอ กดเทอร์โบและเข้าแบบเนี้ยใครไม่กดบ้างวะ เป็นไง เข้าแบบยงงงเข้าแบบยืนงงเข้ายังไงไม่รู้ล่ะครับ แต่ ไอ้ขุนช้างมันได้ตังค์อ่ะ เข้ายังไงก็ได้ ผมนั้นได้หมด <coughs> เข้ายังไงก็ได้ผมมาได้หมดทำไมไม่เข้าสีดงสีแดงอะไรเลยวะ โอ้ยอยากกับฟงฟรีกงฟรีเกลือ อ๋อ ได้มา130 บาท ให้มันได้แบบนี้สิวะ ลองไม่กดเทอร์โบดิ อ้าว ทำไมมันเข้าบ่อยจัง จะมาฟงฟรีกงฟรีเกลือไม่ได้นะ สวย เข้ามาอีก ขออีก ไม่พอหรอกแค่เนี้ย ได้มา 1,885 บาทนะครับ ท่านผู้ชม เป็นไงเอาใจสายปั่นไหมอ่ะวันนี้ เป็นไง แบบมาเร็วเค็มเร็วอะครับ ลองปิดเทอร์โบดูนะ แบบช้าๆได้พาเล่มงามอะไรเงี้ยได้330 บาท กับทุน400 บาทวันนี้ เอ้ยอะไรวะเมื่อกี้ก็นึกว่าจะเข้าอ่ะ ให้มันได้แบบนี้เงียบๆไปเลย เฮ้ย ลองเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเหมือนจะมาว่ะ เฮ้บ สวย กระโดดเข้าไปเลยแน่จริงอ่ะ เป็นไงล่ะ สวยสวย ฮึบฮับ ฮึบฮับ ฮึบ ฮึบฮับ ฮึบฮับ อ่ะได้มา12,000เลยเหรอ เดี๋ยวนะ ใช่เหรอ ได้มา 2,600 อะครับ กระโดดเข้าไปอีกเลย <coughs> ขอเป็นหมื่นได้ไหมอ่ะเหมือนเมื่อกี้อ่ะ400ก็ได้เว้ยวันนี้400แตกยับยับเลยอ่ะครับ ทุน400อ่ะเป็นกำลังใจให้แบบไอ้ช้างขุนช้างโนหนึ่งด้วยนะพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์เข้ามานะพี่นะอยากให้เม้นเข้ามานะอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูอ่ะ เดี๋ยวไอ้ขุนช้างจัดให้นะ รอบนี้จะฟงฟรีกงฟรีเกลือหรือเปล่า มิดอิ่มซิมแล้วเธอก็จากไป วันนี้พอแล้วพี่ขอตัวลาก่อนนะใครที่เข้ามาดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะพี่นะที่เข้ามา ดูผมบ่นอะไรให้ฟังอ่ะพี่ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาจริงๆแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะพี่นะสำหรับวันนี้ ขอตัวลานะครับบายหลับตาก่อนปิ้ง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 